ไปเข้าห้องน้ำมามีเคาะแลบลิ้นใส่เฮาอีกเด้ มาหมกใดเนาะเฒ่าฝนตก อยากมีคนนอนกอดติอยากได้หมอนข้างเต้หมอนข้างดินได้ติคัดคุณ มันนั่งดูฝนอยู่ริมหน้าต่างอุ๊ยฟี่ ขนมเราได้ให้แล้ว นู่นนกเป็ดน้ำมาเป็นตระกูลเลยฟี่หน้าตาต่างเลย
หนูไปลงแล้วหนูไม่ขึ้นแล้วไปเลย
ไม่ใช่ใครจะไปให้ตอนนี้ล่ะบ้าเหรอ ไม่ให้ตอนนี้ก็ตายหาตีเปียกหมดดี
หนูปีนขึ้นขนาดนี้เลยใครจะทำอะไรก็แล้วแต่เถอะ
ไม่เอาพูดถึงว่าพรุ่งนี้เห็นว่านกเป็ดน้ำค่ะในหน้าต่างเห็นบ่ฝนฝนมันตก พอดีแหละขนมเฮามันมีหลายอยู่เดี๋ยวเฮาขนมแจกนกเป็ดน้ำแน่อุ้ย เมกเก็ต เอาไว้เฮตตาแดน อังกาวะ อุ้ยจักโตเด้อ สองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกโตท่อที่เห็นนี่ฝูงนี่ยี่สิบหกโต โอ้ย เลขออกไปแล้ว หกสามคือสิบอกดอกตี้สองหกก็ได้ ตื้นตื้นแนมเห็นหินอยู่นี่น้ำมันบ่หลาย มองเนี่ยริมฟัง เมเก็ตอังกะ เนี่ย คิดแต่ได้ ไปเบิ่งทางหน้าต่างเจ้าน่ะ นั่น
แม่ถ่ายอะไรหนูอะ
ถ่ายที่มึงอยากเป็นผู้ช่วยพยาบาลไง ดูแลคนแก่ในรถไงวันนี้
ตลก
แด้แด้แด้กระพือปีกพร้อม อืม มื้ออื่นจังใส่อาหารอีมอรอนคันเยียหน้าหมอดสำกำล่าหมอด อยู่สูงจะตดดังเด้อ ตดดังสิ
เดี๋ยวจะให้ซอดเลยเดี๋ยว
ตดดังสิยันฟ้าอันน่ะฟ้านี่ฟ้าเตียงดังเติ้งเติ้งโลดนี่แม่นอนตารางให้มันนอนขึ้นเทิงบ่ไหวปีนขึ้นบ่ไหวค่ะ ให้ไปนอนเทิงป้าป้ากับบ่ได้มันติ่งคิงแต่ละเทื่อมันฟ้าถล่มพี่น้องเอ้ย
เมาไหลอันนั้นมันบางๆเองอันนั้นน่ะ
อันอันเมื่อคืนน่ะ
มันแบบพับได้ไงเมื่อคืนนี้หนูไม่ได้ดิ้นเลย
แกแค่แค่ขยับทีกรอกแกรกกรอกแกรก
แหมแม่ขยับข้างล่างมันก็ดังเหมือนกันนั่นแหละมันก็เป็นไม้ไง
อันนี้คงไม่มีปัญหานะจ้าไม้หนาขนาดนั้น ไหนลองซ้อมสิลองซ้อมสิ
เห็นไหม ดังแค่นี้แหละ
ฮันซ่อเลยฮันบูอีอุเปฮันอินเตอร์วินยินและคอมมันเนี่ย ฮันยินและวินอินเตอร์คอม
แม่มันปรับให้ร้อนกว่านั้นได้ไหม
มันก็มีปุ่มไงป้าป้าได้โซคัล เนี่ยอืม แล้วมึงเสียบปลั๊กหรือเปล่าล่ะอ้วน
เสียบแล้ว
ทำไมไฟมันไม่ขึ้นเลยอ้วน
นู่นอีกเครื่องหนึ่ง
แดนฮอลัมปัว ออกโซ คัล มันมีสองตัวตัวทำความอุ่น แทนที่จะเปิดให้อุ่นดันเปิดให้มันหนาวเข้าไปอีกคืนนี้ก็นอนละมึงเอ้ยจากอยู่ข้างบนกูยันมึงวิ่งลงมาหาแมวมึงอยู่ มันใช้ได้อยู่นะเพราะเสียงมันดังแก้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 งอยู่ บรรยากาศแบบนี้มันต้องเสียตัวเด้เนาะ บรรยากาศมันพาเสียตัว ถ้ามากับผู้สาวผู้บ่าวมาสองคนยังสี่เว้ย นอนต่ออีกคืนหนึ่งพู้นแล้วเพิ่นตกเบิก บอกว่ามันเรื่องทะลึ่งเด้อค่ะเด้อ บอกตามมโนการของความเป็นจริง ชีวิตทุกคนต้องเคยผ่านมาเนาะ ความสุขรีบทำไปเถอะ แก่แล้ว ตายแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปไหน ทำไปเถอะค่ะความสุข ชีวิตนั้นสั้นนัก ความตายแค้นคออยู่ทุกบาทย่าง บ่มีหยังเฮ็ดมานั่งแนมตากันฝนมันตก <laughs> หนักนะจุ๊บจุ๊บ